พระสมเด็จเกศไชโย พระเครื่องชื่อดังที่ทำให้คนจำชื่อวัดผิด พระสมเด็จเกศไชโยเป็นพระเครื่องชื่อดังซึ่งสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี อดีตเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานครสร้างขึ้นเป็นลำดับแรกเมื่อราว พ.ศ. 2400 ถึง 2405 หากความดังของพระเครื่องนี้ทำให้คนจำนวนไม่น้อยจำสับสนเรียกชื่อ วัดไชโยวรวิหาร ที่อ่างทองว่า วัดเกศไชโย ที่มาพระสมเด็จเกศไชโย พระนี้เป็นหนึ่งในสามพระสมเด็จที่สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี สร้าง ซึ่งอีกสองนั้นประกอบด้วยพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร และพระสมเด็จวัดบางขุนพรหม กรุงเทพมหานคร วัดไชโยวรวิหาร อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง เป็นวัดเก่าแก่แต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา เป็นวัดในภูมิลำเนาของโยมตายายของสมเด็จพระพุฒจารย์ โต พรหมรังสี ซึ่งท่านเองก็เกิดที่นั่น วัดเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นช่วงปลายรัชกาลที่ 4 เมื่อสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี มาสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ภายในบรรจุพระเกศไชโยไว้ด้านใน ให้ที่วัดสองครั้ง ครั้งแรกสร้างพระพุทธรูปนั่งด้วยวิธีก่ออิฐสอดิน มีขนาดใหญ่โตมาก แต่ไม่นานเท่าใดก็พังทลายลงมา พระเกศไชโยซึ่งอยู่ภายในก็กระจัดกระจายออก บางส่วนมีการนำกลับเข้าไปในองค์พระที่จะบูรณะใหม่ บางส่วนก็มีผู้ยึดครองเป็นการส่วนตัว ถือเป็นกรุแตกครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองยังคงก่อสร้างด้วยการก่ออิฐสอดินถือปูนขาว ไม่ปิดทอง แม้จะลดขนาดองค์พระลงจากครั้งแรก แต่พระพุทธรูปปางสมาธิที่ตั้งอยู่กลางแจ้งก็ยังมีขนาดใหญ่ เห็นได้แต่ไกล พ.ศ. 2421 รัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสมณฑลอยุธยาผ่านวัดไชโย ทรงมีพระราชหัตถเลขาไว้ว่า ถึงวัดไชโยซึ่งสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต สร้างพระใหญ่ขึ้นไว้และเข้าจอดที่นั่น พระราชเสนาพระยาอ่างทองหลวงยกบัตรมาถวาย ฉันขึ้นไปดูพระรูปร่างหน้าตาไม่งามเลย แลดูที่หน้าวัดปากเหมือนท่านขรัวโตไม่มีผิด ถือปูนขาวมิได้ปิดทอง พ.ศ. 2430 รัชกาลที่ 5 ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าพระยารัตนบดินทร์ รอดกัลยาณมิตร สมุหนายกสำนักราชการกรมมหาดไทย ขึ้นมาเป็นแม่กองปฏิสังขรณ์วัดไชโยขึ้นใหม่ทั่วทั้งอาราม ระหว่างการก่อสร้างครั้งนี้เกิดแรงสั่นสะเทือน ทำให้พระพุทธรูปที่สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี สร้างไว้พังลงมา กรุแตกครั้งนี้มีพระเกศไชโยกระจัดกระจายออกมาอีกเช่นกัน นอกจากจะเก็บไว้รอกลับบรรจุเข้าไปเช่นเดิมแล้ว ก็มีผู้นำบางส่วนไปบรรจุไว้ที่พระเจดีย์วัดโพธิ์เกลียบ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ส่วนองค์พระพุทธรูปที่พังเสียหายนั้น รัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับสร้างพระพุทธรูปขึ้นใหม่โดยลดขนาดให้เล็กลงอีกและให้มีโครงเหล็กยึดปูนไว้โดยเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิเช่นเดิม แต่ครองจีวรและพาดสังฆาฏิกว้างแบบใหม่ ขนาดหน้าตัก 8 วา 6 นิ้ว สูงสุดยอดพระรัศมี 11 วา 1 ศอก 7 นิ้ว แล้วเสร็จใน พ.ศ. 2438 พระราชทานนามว่า พระมหาพุทธทิม แน่นอนว่าระยะเวลา 8 ปีนั้นพระเกศไชโยจำนวนหนึ่งหลุดรอดออกสู่ตลาดพระเครื่องด้วย รวมทั้งที่อยู่ในพระเจดีย์ที่วัดโพเกลียบก็มีคนร้ายไปขุดกรุขโมยออกมา เพราะชื่อเสียงของสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ผู้สร้าง ส่วนชื่อ วัดไชโยวรวิหาร คนจำนวนไม่น้อยก็เรียกตามชื่อของพระเครื่องชื่อดังของวัดว่า วัดเกศไชโย เรื่อยมา